อันนี้แผ่นอะไรนะครับ
แผ่น พี ซี Light Lumina นะครับ วันนี้เราจะมีการทำการทดลองความแข็งแกร่งของแผ่น พี ซี Light นะครับ โดยการให้รถทับ
แผ่น พี ซี Light ลูมิน่าเมทัลชีทนะฮะอันนี้เมทัลชีทสีขาวนะครับ เดี๋ยวจะให้รถทับนะครับ <laughs> ปล่อยรถมาเลยปล่อยรถมาเลยปล่อยมาเลย มาแล้วครับมาแล้วครับ คันนี้นะครับจะทับ ลูมิน่า ช้าช้า แตกกันสิครับแตก ไม่แตกไม่แตกมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันมาดูกันครับว่าจะแตกหรือไม่แตก
ไปต่อไหมครับเนี่ย ไปต่อไหมครับ
เอ้ยเอ้ย
โอ้โห โอ้โห
ทับแล้ว
โอ้โห
ทับแล้วค้าง
ถอยหลังไหมเนี่ย
ทับแล้วค้างซะด้วยโอ้ยสยิว
ถอยหลังไหมครับ ถอยครับพี่ ถอยครับพี่ทับอีกที เอาให้แตกเลย
ไปสิไปสิไปต่อเลย ทับไปทับไปพี่ทับไปอย่าหยุดอย่าหยุดโอ้โห
เอาให้แตกเลยพี่
ทับอย่างนี้ก็แย่เลย ถอย ถอยอีกเหรอ ถอยถอยถอยเอาเลยเอาเลยลุยเลยพี่ลุยเลยพี่ ให้แตกเลย โอ้ยจะไหวแล้วเนี่ยโอ้ย โอเค
แค่รอยทับ้
โอ ย
ไม่มีการแตก
โอ้ยโอ้ยเหนื่อยแทนเลย
ต่อด้วยแผ่นใสครับ
ลูมิน่า ลูมิน่าน้องจะไหวไหมเนี่ย โอ้ยเอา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 เข้าไปพวกคุณ ลุยทับไปเลยไม่ต้องเกรงใจละ มาดูมาดูโอ้ แผ่นใสลอนเมทัลชีท ทับแล้วค้างทับแล้วค้างอีกแล้วโอ้โหใจคอนะเชื่อเลย จะทับให้แตกรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ถอยถอยถอยเอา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 เข้าไป ไม่เป็นลูมิน่าบ้างให้รู้ไปสิ
ติด
เอาขาเท้าเหยียบเลย มาดูมาดูเช็คแผ่นเช็คแผ่นพี่
เป็นยังไงบ้างครับ
แตกไม่แตก ดูหน่อย ไม่แตกอีกแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้คืออะไรลอนคู่ลูมิน่าสีขาวทับไป เริ่มมั่นใจแล้วมันไม่แตกนะ
ต่อไปเป็นรายการ
มั่นใจแล้วทับไปเลยพี่
ลอนคู่
ไม่สน ถอยหลังถอยหลังถอยเข้าไปถอยทับเตะอ่าอ่าอ่ายัดเข้าไป จัดไปเต็ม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 เอาอีก เอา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 ลากเอาเลยลากไปนานนานนานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อน ถอยถอยถอย โอ้ โอ้โอ้โหสะบักสะบอมม้วนกลิ้งเลยอ่ะคิดดูอ่ะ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 
อ่าพอหยุดหยุด
หยุด ค้างเออทับแล้วค้างทับแล้วค้างอีกแล้ว โอ้โห น้ำหนักรถนี่กี่กิโลกันเนี่ย โอ้โหทับแล้วลากไปด้วยโอ้โห โอ้โห มาดูสิแตกไม่แตกแตกไม่แตกแตกไม่แตก มาดูมาดูใกล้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 ๆ ไม่มีแตกครับท่านผู้ชม
ลูมิน่า มั่นใจใช้ลูมิน่านะครับ
อันนี้อะไรฮะอะไรเนี่ยอันนี้อะไรฮะ
ลอนคู่แผ่นใสลอนคู่
ลอนคู่ลูมิน่าแผ่นใส
โอเค
เออเออขอโทษทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ลูมิน่านะครับ
คุณจะดูเหรอว่าลูมิน่ามียันหรือเปล่า
จะทดลองอย่างไรครับเนี่ยให้รถทับอีกหรือเปล่า
แหมดูใกล้เหลือเกินนะ
รถกระบะ
<laughs> ไม่มีแผ่นลูมิน่าแผ่นโพลีคาร์บอเนตธรรมดาเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวจะให้รถทับให้ดู จัดไป
ยาว หนึ่งจุดสอง เมตร
เอา โชเฟอร์พร้อม ลุยเลยโชเฟอร์ ทับเข้าไปทับเข้าไป ต่อต่อต่อ เดินหน้าพับแล้วค้างอืม
เร็วไปเร็วไป
เร็วไปแล้วพี่
ถอยอ้าวพอ
ทับแล้วค้างอีกแล้วครับท่านผู้ชมทับแล้วค้าง โหจริงๆโหจริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูมิน่าทนได้ลูมิน่าทนได้
ถอยเลยถอยเลย ไปเลยถอยไปเลย
ถอยเข้าไป ทับเข้าไป
ถอยหลุดไปเลยเดี๋ยวขอดูหน่อยแตกไม่แตก
ไม่แตกไม่แตกอือลูมิน่าของเขานี่เจ๋งจริงๆสามตัวแล้วครับสี่ตัวเข้าไปแล้ว ทับเข้าไปทับเข้าไปไม่แตกดูใกล้ๆเลยครับท่านผู้ชมครับดูใกล้ๆ
ซุปเปอร์เวฟลูมิน่า
อืมลอนเล็กนี่นะใช่ไหม
จะทำการทดสอบ ความ
ลอนเล็กซุปเปอร์เวฟ
คงทน ความเหนียวแน่น
แม่ทับนิ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
ไม่มีเสียงเลย
นั่นสิเงียบ แม่ทับแล้วค้างเลยนะครับสังเกตทับแล้วค้างแล้วคาด้วยบี้เข้าไปผมนึกถึงปลาหมึกย่างครับ หมุนอย่างนี้ครับค่อยๆทับหมุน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 ทับบีบเข้าไปบี้เข้าไปบีบเข้าไปบี้เข้าไป
ถอยหน่อยพี่
อือหือ
อ๋อ
เอาให้แตก ทับเข้าไป ดูครับว่าความคงทนความแข็งแรงของลูมิน่านั้น
เอาละถอยเลยถอยเลย
มีขนาดไหน
แล้วโชว์แผ่นเลย
ตื่นตาตื่นใจจริงๆนะครับเนี่ย รถทับ โพลีคาร์บอเนตลูมิน่า เช็คแผ่นเลยครับแตกไม่แตกครับ โอ้ ไม่แตกมาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน